เห็ดเพิ่งก็เห็นครับนี่ โอ้ นี่ครับเห็ดเพิ่งครับนี่ โอ้นี่ ดอกงามๆเลย นี่ไอ้น้องนี่โซกหมาน เห็นเห็ดไข่ผมครับนี่ดอกหนึ่ง นี่ครับไอ้น้องนี่ ได้เห็ดไข่ผมครับโอ้ยดอกงามๆเลยนี่ นี่ครับนี่ นี่น้องครับเห็ดไข่ครับ เน่าละนะครับนะอันนึงจะพูดกับเน่าครับผู้อยู่เงาไม้ผู้ โอ้ยครับ เอาไว้เอ็ดเสือปีหน้าครับ นี่ครับนี่ครับไอ้น้องเห็ดไข่ดอกนึงครับเปื่อยแล้วครับนี่ก็ดี โอ้ เนี่ยก็เป็นเสือไว้ปีหน้าครับ นี่ นี่พี่น้องครับนี่ มานี่เลยครับนะเห็ดไข่ครับนะ นี่ นี่ครับไอ้น้องนี่ เห็ดไข่งามๆเลยครับนี่ อุ้ย อุ้ยนี่ครับนี่ โอ้ย เห็ดไข่งามๆเลยครับนี่ครับนี่ดอกที่สองครับนี่ อุ้ย เห็ดดินครับอันนี้ นี่ครับนี่ โอ้ได้การ นี่ไอ้น้อง โอ้โทษโทษโทษเลยครับ เห็นอะไรเห็นอีแล้วครับเห็ดไข่นะอีดอกหนึงครับนี่ ถ่ายยาวเลย อุ้ยนี่ครับนี่ งามเท่ เอาวางไว้ก่อนครับเดี๋ยวจะ เดี๋ยวผมเลยเบิ่งอีดอกหนึงครับนี่ นะครับนะ นี่ครับ พี่น้องเอ้ยโทษโทษหลายๆครับ นี่ครับนี่ อุ้ยงามๆเลย นี่ครับไอ้น้องนี่ ดอกงามๆเลยครับโอ้เห็ดไข่หรือเปล่าครับนี่นะหมานครับวันนี้หมานหมานได้เห็ดไข่พร้อมครับ นี่ครับไอ้น้อง เห็นอีกแล้วครับนี่ โอ้ยเห็นดอกงามครับวันนี้นะ นี่ น้องเอ้ย นี่ครับไอ้น้องเอ้ยเห็นอีกแล้วครับนี่ เห็ดไข่ครับโอ้ยหมานหมานครับวันนี้ มาเด้อน้องเด้อเก็บเห็ดไข่น้ำเดียวครับ นี่ครับไอ้น้องนี่ เห็ดไข่งามๆเลยครับนี่ อุ้ยหมานครับวันนี้ มาเด้อไอ้น้องเด้อ นี่ครับนี่ นี่ครับไอ้น้อง